เอาละราคาทองคำปรับสูงเอาสูงเอาเหรียญสะสมเก่าโบราณแบบเราเราก็เริ่มเขย่าทะยานขึ้นตามมาบ้างละทีนี้ จับตาดูดีๆใครมีเหรียญเก่าที่นักสะสมนิยมตามหาและเล่นกันนำออกมาประมูลวางขายกันได้เลยปลุกระดมให้นักสะสมได้คึกคักกันอีกครั้งหลังเงียบเหงากันมานานคราวนี้เหรียญดีมีมงคลพร้อมทะยานราคาขึ้นมาบ้างหลังดิ่งลงคงที่ไม่มีลุก มาช่วยกันปลุกกระตุกให้เป็นกระทิงวิ่งแบบเทกระจายนักสะสมคนเล่นจะได้ขาย หลายคนเก็บล้นโกดังมาหลายปีไม่มีที่ต้องสร้างโกดังคลังเก็บเหรียญขยาย รู้นะใครเป็นอยู่เช่นนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นเห็นเป็นนักสะสมมาด้วยกันนักสะสมท่านนั้นไม่ใช่ใครเศรษฐีหมื่นหมื่นล้านด้านเหรียญและวัตถุโบราณเส้นจาคาโก้เรานั่นไง